กระเทียมสายซิ่ง เทียมสายซิ่งมาแล้วพี่น้อง
เตรียมสายซิ่งมาเลย
ซื้อน้ำมันประจำกระเทียมสายซิ่ง มีหยังฝากบอกพี่น้องบ่เนี่ย
อุดหนุนได้เลยครับเออ
นั่นกระเทียมสายซิ่ง เพราะว่าซื้อเพิ่นประจำเนาะรถขายก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงหวนก๋วยเตี๋ยวไก่ ซิ่งเนาะ
สายซิ่งก็อุดหนุนน้ำคือกัน
แม่นี่แหละนี่แหละถ้าสั่งเพิ่น เพิ่นบ่เคยสั่งบ่ดีดอก
เกินในเนี้ยแต่เดินในเนี้ย
สั่งสองโลเพิ่นก็เอาสามโลให้พี่น้องเอ้ยเจ้าว่า
จริง
สายซิ่งอีหลีแล้วพี่น้อง เจอสายซิ่ง
อ่า สายซิ่งจริงๆ
เอากระเทียมกระเทียมสองโล เทียมสองโลพี่น้องกระเทียมสองโล <laughs> ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ พอมาได้ก็ทักทายเพิ่นได้กระเทียมสายซิ่ง <laughs> สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ